ร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เราจะทดสอบเตาขนมครก ขนมครก ใช้แก๊สในรุ่นเดียวหัวเดียวนะครับก็พอดีคุณลูกค้าได้สั่งเข้ามานะครับสั่งทางออนไลน์นะครับ เราก็จะทดสอบเตาก่อนส่งนะครับ อันนี้ลูกค้าเขาสั่งไปตัวเดียวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวลูกค้าก็จะสั่งเพิ่มอีกเวลาเขาทดสอบแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเตาขนมครกของเรานี่นะครับ มีหัวปรับธรรมดาพร้อมสายนะครับแล้วก็มีฝาปิดอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีเบ้าขนมครกยี่สิบแปดหลุมเกรด เอ นะครับแล้วก็ แผ่นกระจายความร้อนนะครับเราทำมาจากเหล็กนะครับเหล็กแผ่นนะครับไม่ใช่สังกะสีนะครับแล้วก็ เตาขนมครกตาไก่นี่เรามาลองไฟเลยนะครับ เตาขนมครกตาไก่นี่เราใช้วาล์ววาล์วโยกนะครับเราก็ใส่วาล์วโยกนี่ทนกว่านะครับเพราะว่าเป็นทองเหลืองด้วยนะครับแล้วก็เราสังเกตง่ายนะครับตอนนี้เราปิดอยู่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเวลาเปิดก็ดึงเข้ามาหาเรานี่คือเปิดนะครับเดี๋ยวลองไฟนะครับนะฮะไฟก็สวยนะครับเสมอกันนะครับตาไก่เนี่ยคุณสมบัติตาคุณสมบัติของเตาตาไก่เนี่ยครับเขาไฟเขาจะสม่ำเสมอนะครับแล้วทนทานด้วยนะครับก็ลองไฟเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้แนะนำเคล็ดลับนะครับการที่ว่าเราจะวางแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยจะช่วยให้แก๊สเนี่ย ประหยัดแก๊สแล้วก็ทำให้ พอแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยมันร้อนทั่วถึงเนี่ยทำให้ แป้งเนี่ยสุกทั่วนะครับ เราก็ก่อนจะวางแผ่นกระจายความร้อนนะผมแนะนำลูกค้าก่อนนะครับให้คุณลูกค้าเปิด เปิดนี้ก่อนนะครับ ติดติดติดไฟก่อนนะครับติดวงกลางก่อนก็ได้ครับแล้วก็ค่อยวางแผ่นนะครับแล้วก็มาปรับตรงนี้นะครับก็ใช้ได้แล้วครับอย่าวางก่อนนะครับแล้วก็เปิดแล้วมามาจุดแป๊กแป๊กแป๊กตรงนี้ มาจุดอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่า ตัวจุดเนี่ยปืนยิงแก๊สเนี่ยมันจุดไม่ติดเนี่ยแก๊สมันจะสะสมในนี้นะครับมันอันตรายครับพอสะสมปุ๊บพอจุดปุ๊บมันก็จะระเบิดปั้งนะครับมันก็เราก็จะตกใจนะครับชุดหนึ่งก็ประกอบด้วยนี้นะครับคุณลูกค้าถ้าชมคลิปนี้แล้วนะครับถ้าสนใจนะครับก็โทรเข้ามาตามเบอร์ที่ผมให้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่ กรุณาได้สั่งเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะส่งให้ทันทีวันนี้เลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ